เรื่องแรกนะครับจะพูดถึงบรรทัด 5 เส้นนะครับ บรรทัด 5 เส้นนะครับ จะมี 5 เส้นและ 4 ช่องนะครับ วิธีการนับก็คือไล่ จากล่างขึ้นไปบนนะครับ บรรทัด 5 เส้นก็จะมีเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 และเส้นที่ 5 ครับ ช่องก็มีช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 และช่องที่ 4 ครับ เรื่องที่2นะครับจะเป็นการวางโน้ตในบรรทัด 5 เส้นนะครับผมการวางโน้ตในบรรทัด 5 เส้นนะครับ จะมีเส้น ก็คือวางโน้ตให้คล่อมเส้นไปเลย หรือว่าจะเป็นช่องก็คือให้อยู่ในช่องไปเลยไม่เหลื่อมออกมานะครับ ครับผม เรื่องที่3นะครับคือเรื่องเส้นน้อยนะครับ เส้นน้อยนะครับมีไว้เพื่อบันทึกเสียงครับ แต่ไม่ได้อยู่ในบรรทัด 5 เส้น อย่างเช่นเส้นนี้ครับ เป็นโทนเสียงต่ำครับ และเส้นนี้ครับเป็นเสียงสูงครับ ข้อที่4นะครับคือเรื่องเส้นกั้นห้อง เส้นกั้นห้องมีอยู่3แบบนะครับ ก็จะเป็นการแบ่งส่วนเพลง แบ่งจังหวะของเพลง และแบ่งห้องของเพลงครับ แบบที่1นะครับคือเส้นบางๆ เอาไว้แบ่งจังหวะของเพลง และแบ่งห้องของเพลงครับ แบบที่2นะครับ เส้นบาง2เส้น เอาไว้แบ่งช่วงเพลง และแบ่งท่อนเพลงครับ อันที่3แบบที่3นะครับ ก็จะเป็นเส้นบาง1เส้น และเส้นทึบ1เส้นครับ เอาไว้ให้รู้ว่า บทเพลงเนี้ยครับได้จบแล้วครับ หรือจบเพลงนั่นเอง เรื่องที่5นะครับ ชื่อของตัวโน้ตนิยมกันอยู่2แบบนะครับผม 1คือระบบโซฟาครับ ก็จะเป็น โด เล มี ฟา โซ รา ที และโดครับ 2นะครับ ระบบตัวอักษรนะครับผม ก็จะเป็น A คือลา B คือ T C คือโด D คือเล E คือมี F คือฟา G คือโซครับ เรื่องที่6คือเรื่องกุญแจประจำหลักนะครับผม กุญแจประจำหลักก็จะมี กุญแจซอน กุญแจฟา และกุญแจโดครับ สัญลักษณ์แสดงถึงเสียงตัวโน้ตที่แตกต่างกันครับ อย่างเช่น กุญแจซอน เสียงก็จะสูงครับ กุญแจฟา เสียงก็จะต่ำครับ และกุญแจโดนะครับ กุญแจนี้นะครับสามารถเคลื่อนที่ได้ครับผม เรื่องที่ 7 นะครับ คือเรื่องเครื่องหมายแปลงเสียงครับ เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของทางดนตรีครับผม เขียนกำกับหน้าตัวโน้ต หรือด้านหน้ากุญแจประจำหลักครับ ใช้เพื่อ ให้โน้ตมีเสียงที่สูงขึ้น หรือต่ำลง หรือกลับมาเป็นตัวโน้ตปกติครับ อย่างตัวนี้นะครับ เรียกว่า double flat สามารถลงเสียงได้1 semitone ครับ หรือ 1 เสียงครับ นะ ตัวนี้นะครับก็จะชื่อว่า แฟลตครับ ก็สามารถลดได้ครึ่งเซมิโทนหรือลดได้ครึ่งหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องหมาย natural หรือทำให้ตัวที่ ครึ่งครึ่งเสียง หรือว่าลงครึ่งเสียง สามารถกลับมาเป็นตัวเดิมได้ครับ หรือตัวนี้นะครับก็จะเรียกว่า sharp สามารถขึ้นได้ขึ้นไปครึ่งเซมิโทนหรือครึ่งเสียงครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น double sharp ก็สามารถขึ้นไปได้1 semitone หรือ 1 เสียงเต็มครับผม เรื่องที่ 8 นะครับ คือเรื่อง enharmonic ครับ เป็นตัวโน้ตนะครับที่เป็นตัวเดียวกันครับ แต่วิธีเรียกนะครับ เรียกแตกต่างกันครับ อย่างตัวนี้นะครับผม ที่ผมวงไว้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว C sharp หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ก็คือ D flat ครับ